สลับอารมณ์
คือน้ำท่วมวันนี้สุโขทัยเขาโฟกัส
ค่ะ
เพราะว่ามวลน้ำมันไหลเข้ามาเดิมก็แย่อยู่แล้ว
อืม
โดยเมื่อวานเราเอาภาพเปรียบเทียบมาให้ดูจำได้ไหม่
ใช
ตลิ่งอยู่ตรงนี้ข้างนอกนอกตลิ่งเนี่ยน้ำขึ้นสูงกว่าหัวคน
สูงมาก
นะฮะถ้าไม่มีตลิ่งปัก เละเลย
ชัดเข้าบ้านละ
อืม
วันนี้มวลน้ำมันไหลเข้ามาสุโขทัยเราก็เลยไปโฟกัสที่นี่เดี๋ยวไปดูคลิปสถานการณ์ที่น้ำยังคงล้นตลิ่งท่วมที่บ้านเรือนประชาชนอยู่ครับ
ค่ะ
นี่เป็นสถานการณ์บริเวณสะพานวัดวังใหญ่นะฮะในพื้นที่อำเภอศรีสำโรง คือมวลน้ำเนี่ยมันซัดตลิ่งพังอันนี้เมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้มันซัดตลิ่งพัง
อืม
น้ำเลยทะลักเข้าท่วมบ้านคนและพื้นที่การเกษตร คือภาพรวมวันนี้ระดับน้ำที่สุโขทัยเนี่ยนะเขาบอกหลายพื้นที่เนี่ยมันลดลงก็จริงนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีช่องทางระบายกันไปเนี่ยแต่มันก็ยังบ่าเข้าชุมชน แต่ที่น่าห่วงคือมันก็ยังคงมีมวลน้ำที่ไหลเข้ามาอยู่ครับ ในจุดที่แม่น้ำยมกัดเซาะพนังกั้นน้ำเนี่ยบริเวณตำบลปากแคว นะฮะตอนนี้เนี่ยเสียหายไปนับร้อยหลังคาเรือนแต่ด้วยความที่มีการเร่งระบายออกไปจุดอื่น จากท่วมระดับประมาณสัก เมตรหนึ่งเนี่ยมันก็ลงมาครึ่งหนึ่งเหลือ50เซนได้ ถนนหนทางเริ่มที่จะสัญจรผ่านไปมาได้
ค่ะ
แต่อีกหลายจุดครับยังถูกน้ำท่วมสูงอยู่นะครับ
อืม
เนี่ยโดยเฉพาะจุดที่มันต่ำกว่าแม่น้ำยมเราจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะมันทะลักเข้ามา สถานการณ์น้ำท่วมที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่ตรงนี้ครับสะพานสิริปัญญารัตน์เขาเรียกว่าสะพานวังใหญ่
ค่ะ
ที่หน้าวัดวังเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึง ตรงนี้เนี่ยสะพานเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อ2 เดือนก่อนเอง แต่มันถูกน้ำซัดใต้เสาจนเป็นโพรงอ่ะคุณผู้ชมเป็นโพรงใต้สะพาน
อืม
กระแสน้ำยมที่ไหลแรงเลยทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนคนนะครับอันนี้สูงประมาณเมตรหนึ่ง และตอนนี้มวลน้ำยังเพิ่มปริมาณต่อเนื่องไหลเข้ามาและขยายเป็นวงกว้างอยู่นะฮะ